ขอความเจริญในพระธรรมจงมาเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านอัตมาภาพถึงวัยห้าวัยซึ่งมีในทุกคนแต่วงเรี้กไปว่าซึ่งไม่อาจจะไม่มีในทุกคนก็ได้ลองฟังฟังไปอย่างแรกวัยละอ่อนอยันที่สองวัยละโมบพ,พอผ่านพ้นวัยละอ่อนไปแล้วก็เป็นวัยทำงานวัยสร้างเนื้อสร้างตัวตัตมาตั้งชื่อ วัยนี้ว่าวัยละโมบคือมันอยากไปหมดทุกอย่างมันอยากไปหมดอย่ามีเงินอย่าแต่งตัวสวยอยาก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 อยาอยากออยากบางทีก็สนองความจําเป็นแต่อยากบางอย่างมาสนองตั้นหาทั้งที่ที่ความจําเป็นของคนของสิ่งที่ตัวเอง เป็นอยู่นั้นยังไม่ถูกกำจัดมือยังหิ้วถ,าารรถุงใส่อาหารกรอบแก๊บถุงใส่อาหารกรอบแก๊บมันมีคุณต่อเราแต่ใจมันไปมองกระเป๋าแพงๆเสื้อผ้าที่ตัวใส่ไม่ยินดีกลับไปยินดีในเสื้อผ้าที่ดารงดาราเขาก็สนใส่ ใจมันไปซะแล้วแล้วอย่างอื่นอีกเยอะแยะยิ่งเราดูะฮะดูแฟชั่นดูละครดูเขาไม่ชื่อเสียงซึ่งก็ประหลาดเดี๋ยวนี้หนังคนจนไม่มีฉายท่านท่านผู้ชมสังเกตไหมฮะภาพ,พยนตร์โทรทัศน์ทุกเรื่องเนี่ยมีแต่คนสวยคนหล่อดแสดงท่งนั้นเลย แม้แต่ตัวโกงก็ต้องหลอ,อ,อโฟชในฉากก็แมมโอ้โหสวยเฉียบคมแล้วบ้านแต่ละหลังลรถแต่ละคันมันช่างเป็นชีวิตที่ที่เขาไม่ได้ผิดนะท่านมันผิดที่เราเป็นผู้เสพเขาไม่ได้ผิดเลยนะแต่มาว่ไไม่ได้ว่าเขาผิดนะมันพาใจเด็กเลื่อนลอยไปแล้วมันเป็นวัยละโมก แล้ยิ่งกระตุ้นไปกระตุ้นไปไมันก็คือการนะทุจริตขายสินสติถิขายตัวขายสินค้าผิดกฎหมายขายออนไลน์แล้วเกิดแก๊งคอร์เซนเตอร์แล้วยิ่งอยากมีรถยนต์รถ, ung, รถ ung, ยนต์คานละสตล้าน12ล้าน13ล้านสารพัดสารพัน์มันเป็นวัยละโมบแต่ถ้าวัยละโมบนี้ดำเนินชีวิตในครองธรรมด้วยความขยันอดทน ประหยัดซื่อสัตย์พัฒนาฝีมือมันก็เป็นไวละโมกที่มีเครื่องป้องกันจะไม่ให้เราทำทุจริตผิดกฎหมายและไปการไม่ทำร้ายตัวเอง